สวัสดีค่ะ วันนี้แบรนด์ไพรไทยขอนำเสนอผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม หนังศีรษะ และผิวกาย เป็นแชมพู ครีมหมักผม และสครับผิวสมุนไพรแท้ค่ะ ซึ่งแชมพูและครีมหมักผมสมุนไพรจะช่วยบำรุงเส้นผม และแก้ปัญหาให้กับเส้นผมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหารังแค ผมร่วง ผมบาง ผมหงอก ถ้าเราใช้สมุนไพรไทยอย่างต่อเนื่อง ก็สามารถแก้ปัญหาได้นะคะ ในการผลิตจะมีวัตถุดิบได้แก่สมุนไพร 4 อย่าง ซึ่งประกอบไปด้วย มะกรูด 400 กรัม ว่านหางจระเข้ 200 กรัม ขิง 100 กรัม ดอกอัญชันแห้ง 5 กรัม N70 200 กรัม เกลือไม่เสริมไอโอดีน 100 กรัม และน้ำสะอาด 2 ลิตรค่ะ กระบวนการผลิตมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ เริ่มจากขั้นตอนแรก ล้างมะกรูดให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วนำมาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ มะกรูดนอกจากจะช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ตามเส้นผม และอาการคันหนังศีรษะแล้ว ยังช่วยบำรุงเส้นผมทำให้เส้นผมนุ่มสลวยด้วยค่ะ อีกทั้งยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องรังแค อาการคันหนังศีรษะ เพราะผิวมะกรูดมีน้ำมันหอมระเหย ซึ่งจะช่วยทำให้หนังศีรษะไม่แห้ง แล้วนำเม็ดออกด้วยนะคะ พอได้มะกรูดที่ไร้เม็ดแบบนี้แล้ว ต่อไปต้องรีบปอกว่านหางจระเข้ค่ะ ว่านหางจระเข้จะมียาง เราจะต้องนำไปล้างน้ำก่อนนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงอาการคัน สำหรับสรรพคุณของว่านหางจระเข้จะช่วยทำให้เส้นผมและหนังศีรษะมีความชุ่มชื้น ช่วยปรับสมดุล แก้ปัญหาเรื่องผมหงอกก่อนวัยได้ค่ะ ทำให้เส้นผมเงางาม แข็งแรง ไม่หลุดร่วงง่าย และไม่แตกปลายด้วยค่ะ เมื่อตัดว่านหางจระเข้เสร็จแล้ว เราก็จะนำไปล้างยางออกอีกครั้งนะคะ สำหรับขิงให้ล้างทำความสะอาดเอาเศษดินออกก่อน แล้วนำมาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ และขิงที่ใช้จะต้องเป็นขิงแก่ โดยสังเกตได้จากสี ถ้าขิงแก่สีจะเข้มค่ะ สำหรับขิงเป็นสมุนไพรที่ช่วยแก้ปัญหาเส้นผมของคุณได้เป็นอย่างดี เพราะในขิงจะมีวิตามิน แร่ธาตุที่ช่วยบำรุงเส้นผม และช่วยป้องกันผมหงอกด้วยค่ะ และยังช่วยกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมทำให้เส้นผมแข็งแรงขึ้นค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จแล้ว ไปขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ให้นำมะกรูดใส่ลงไปในหม้อต้ม ตามด้วยขิงและดอกอัญชันค่ะ สำหรับดอกอัญชันจะช่วยบำรุงเส้นผมให้ดกดำเป็นเงางาม รักษาอาการผมร่วง ผมบางได้ค่ะ สำหรับว่านหางจระเข้เราจะนำไปใส่ในหม้อต้มทีหลังนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใส่ในความร้อนที่ไม่เกิน 80 องศา เพื่อเป็นการรักษาสารสำคัญที่อยู่ในว่านหางจระเข้ค่ะ จากนั้นใส่น้ำสะอาดลงไป เพื่อต้มสมุนไพรค่ะ จากนั้นให้นำขึ้นตั้งไฟด้วยความร้อนปานกลางนะคะ และที่สำคัญจะต้องปิดฝาหม้อให้สนิทด้วยค่ะ เพื่อที่น้ำมันหอมระเหยจากมะกรูดจะได้ไม่ระเหยออกไปหมดนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วให้เบาไฟลงและเคี่ยวต่อประมาณ 20 นาที เมื่อครบ 20 นาทีแล้ว เราจะใส่ว่านหางจระเข้ลงไปค่ะ และปิดไฟ และรอให้น้ำสมุนไพรเราเย็นตัวลงค่ะ ตอนนี้น้ำสมุนไพรเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ จากนั้นให้กรองเอาน้ำต้มสมุนไพรไปทำเป็นแชมพูสระผมค่ะ แล้วเราก็จะได้น้ำต้มสมุนไพรเข้มข้น ปริมาณ 300 กรัมค่ะ ส่วนที่เหลือเราก็จะนำไปทำครีมหมักผมและสครับผิวค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะไปทำแชมพูกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำต้มสมุนไพรที่เรากรองมาแล้วเมื่อสักครู่ บวกกับ N70 และเกลือและน้ำค่ะ เราจะเริ่มจากผสม N70 กับเกลือให้เข้ากันก่อนนะคะ N70 ก็คือสารชำระล้างทำความสะอาด ที่ทำให้เกิดฟองค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายสำหรับเกลือที่ใช้จะต้องเป็นเกลือป่นที่ไม่ผสมไอโอดีนนะคะ เพราะถ้าใช้เกลือผสมไอโอดีนแล้ว จะทำให้แชมพูของเราไม่มีความข้นหนืดค่ะ ให้เราคนผสม N70 เกลือและน้ำสมุนไพรที่เราต้มไว้ โดยทยอยใส่ทีละน้อยจนหมดนะคะ จากนั้นเติมน้ำสะอาดลงไป น้ำที่ใช้จะอยู่ที่ 2 ลิตร ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ ผสมให้เข้ากันดี แล้วเดี๋ยวเราจะพักให้ฟองยุบอยู่ที่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะ ในระหว่างที่รอ เราจะไปทำครีมหมักผมและสครับผิวกันต่อเลยค่ะ โดยเราจะนำสมุนไพรต้มไปปั่นให้ละเอียด และจะได้ออกมาเป็นครีมสมุนไพรที่มีความเข้มข้น จากนั้นให้กรองเอาแต่น้ำออก จะได้ครีมหมักผมที่มีความเข้มข้นของสมุนไพร 100%แบบนี้เลยค่ะ สำหรับกากสมุนไพร เราจะเอาไปทำเป็นสครับขัดผิวค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลา 5-6 ชั่วโมงแล้วค่ะ กลับมาดูแชมพูสระผมที่เราพักให้ฟองยุบต่อนะคะ เราจะเห็นว่าฟองยุบหมดแล้ว สีสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผลิตภัณฑ์ครบทั้ง 3 อย่างแล้วนะคะนำไปบรรจุได้เลยค่ะ สำหรับสูตรนี้เราจะได้แชมพูสระผม 500 มิลลิลิตร 5 ขวด ครีมหมักผม 500 มิลลิลิตร 1 ขวด และสครับผิว 50 กรัม 3 กระปุกค่ะ รีวิวจากผู้ใช้จริงค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อ หาซื้อได้จากตัวแทนจำหน่าย ห้างสรรพสินค้า ร้านโชห่วย ร้านสะดวกซื้อ หรือจะเป็น Facebook Fanpage ไพรไทย Official และ Official Line @ไพรไทยนะคะ